สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดปราง กัญญ์ณรัณตอบชัดสัมพันธ์กึ้งเฉลิมชัยหลังปิดมานานเกือบปีโล่งได้พูดสักทีก้าวตามความฝันของตนเองสำเร็จแล้วสำหรับนางเอกสาวปราง กัญญ์ณรัณที่ตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นศิลปินมีเพลงเป็นของตนเองพร้อมกันนี้สาวสวยได้เผยความสัมพันธ์กับกึ้งเฉลิมชัยมหากิจสิริที่เคยมีข่าวว่าแอบซุ่มคบหากันอยู่กดดันไหมเคยมีข่าวกับพี่กึ้งแล้วยังมาทำงานด้วยกันอีกปรางตอบว่าก็เพราะรู้จักกับพี่กึ้งมาเป็นปีครับเกี่ยวกับตอนมีข่าวใช่ค่ะตอนนั้นก็เป็นช่วงที่หนูพัฒนาตัวเองอยู่เหมือนกันค่ะไปเรียนร้องเพลงแต่พูดไม่ได้อีกพอเราจะพูดหรือปฏิเสธอะไรถึงพี่กึ้งก็ไม่ได้เลยเพราะเราไม่สามารถบอกได้ว่าจริงๆแล้วพี่กึ้งเป็นเจ้าของค่ายหนูค่ะได้คุยเรื่องข่าวกันไหมพี่กึ้งกับทีมเขาติดตามข่าวค่ะเขาก็ทราบดีแต่เขาก็บอกว่าอย่าหลุดเรื่องนี้ออกไปนะวันนี้เฉลยแล้วดีใจมากค่ะแต่ก็ลุ้นอยู่ดีค่ะหลังจากนี้จะมีปล่อยผลงานออกมาเรื่อยๆค่ะจนกว่าเพลงจะออกค่ะความสัมพันธ์เป็น CEO กับนักร้องท่านหนึ่งหรือเปล่าเขาเป็นเจ้านายหนูค่ะหนูก็อยู่ค่ายใหม่ค่ะ 4 November ค่ะเป็นเบอร์แรกและเบอร์เดียวค่ะภูมิใจและดีใจวันนี้เป็นวันที่หนูมีความสุขมากๆค่ะเรื่องงานแสดงยังรับอยู่เสมอค่ะก็จะแบ่งเวลาครึ่งหนึ่งเป็นละครและครึ่งหนึ่งเป็นทำเพลงก็จะทำเพลงที่2ต่อด้วยจะมีอัลบั้มไหมก็อยากให้มีนะคะแล้วแต่พี่กึ้งค่ะเซ็นสัญญากี่ปี2ปีค่ะสัญญาเป็นนักร้องเป็นศิลปินในค่ายเมื่อก่อนความใฝ่ฝันสูงสุดเป็นนักร้องแต่ตอนนี้อยากมีคอนเสิร์ตเดี่ยวค่ะขอขอบคุณข้อมูลจาก khaosod ขอบคุณค่ะ